ใครชอบแต่งตัวแบบสีดำนะครับดุดุเท่ๆนะครับ ต้องร้านนี้เลยครับเพื่อนๆป่ะรองเท้าที่เขาแบบนำเข้ามาที่อันนี้รู้สึกจะเป็นมือสองนะครับ ก็ยัง keep concept ของทางร้านนะที่มีความแบบ dark dark punk punk ถ้าใครนึกไม่ออกว่าแบบสไตล์เนี้ยคือมันจะคล้ายๆอะไรให้นึกถึงแบบพวก Chrome Hearts อ่ะจะเป็นแบบ สไตล์แบบใกล้ๆ Chrome Hearts เลยฮะที่เพื่อพอมาเห็นของจริงคือแบบแม่งมีพลังมากเลยอะพวก high brand นี่เขาทำคุณภาพยังไงนะฮะตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ Xenxold นะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาร้านเสื้อผ้าอีกหนึ่งร้านนะครับต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสไตล์แล้วกันนะครับที่ผมเนี่ยไม่เคยไปถ่ายเลยครับปกติเราจะไปถ่ายพวกแบบ vintage street นะครับผมอันเนี้ยมันเป็นสไตล์แบบว่า rock rock dark dark นะครับผมจะกึ่งพังก็ไม่พังนะครับผมมีความเป็นแบบโทนเข้มๆดำๆนะครับใครชอบแต่งตัวแบบสีดำนะครับดุดุเท่ๆนะครับต้องร้านนี้เลยครับเพื่อนๆนี่ Human hideout นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับว่ามันจะเท่อย่างที่ผมบอกหรือเปล่าไปเพื่อนๆ let's go นี่นะครับเราเข้ามาข้างในแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โหต้องบอกเลยว่าให้เพื่อนดูนะครับแม่งแบบ คือเท่อะคือสไตล์เสื้อผ้าแบบเท่มากนะครับผม เดี๋ยวเราขออนุญาตแบบเดินสำรวจก่อนนะครับว่ามันเป็นประมาณไหนนะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถามนิดนึงครับอันนี้เปิดมานานยังครับ
เปิดมาประมาณสองเดือนค่ะ
โอ้โหแสดงว่าเพิ่งเปิด
ใช่ค่ะ
แล้วปกติเสื้อผ้าที่ร้านนี่จะมีทั้งแบบมือหนึ่งมือสองเลยปะ
มีทั้งมือหนึ่งมือสองนะคะ ส่วนใหญ่มือหนึ่งจะเป็นแบรนด์เวียดนามค่ะ
อ๋อ
มือสองก็จะมีตามพวกเอ่อชั้นวางอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นดีไซเนอร์แบรนด์ที่เป็นมือสองที่เอามาขายอะค่ะ
ที่เป็นแบบเป็น high streetwear เนาะ
ใช่ค่ะแบบพวก Rick Owens อะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออครับผมแล้วก็แบบ ของแท้แน่นอนเช็คมาแล้วไม่ต้องกลัวปลอมเลยใช่ครับ
ของแท้ค่ะแน่นอนค่ะ
เอาละครับเพื่อนๆเราคุยกับน้อง staff เสร็จแล้วเนี่ยเราไล่ไปทีละราวนะครับว่าเสื้อผ้าที่เนี่ย มันจะออกแบบประมาณไหนนะครับเพื่อนๆอ่ะตั้งแต่ต้นเลยแล้วกันนะฮะ นี่นะครับราวแรกรู้สึกจะเป็นของ Cozy Worldwide นะครับน่าจะเป็นแบรนด์ของทางเวียดนามนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเสื้อผ้าแบรนด์เวียดนามผมไม่เคยไปถ่ายแบบเสื้อผ้าแบรนด์เวียดนามเลยนะจะได้รู้ว่าเสื้อผ้าแบรนด์เวียดนามช่วงนี้มันทำไมมันมาแรงจังนะครับเพื่อนๆว่าเขาทำเสื้อผ้าแบบ ประมาณไหนอ่ะ นี่ฮะ อันนี้ของ Cozy Worldwide นะครับจริงๆอันนี้ก็จะเป็นแบบผมว่า adapt มาจากแบบเสื้อเจอร์ซี่นะที่มันมีเบอร์แต่ว่ามีความแต่งแบบ detail มีเจาะรูมีความแบบ อันนี้คืออยู่ที่คนชอบนะถ้าใครชอบแบบแต่งสไตล์นี้ก็แบบ มาได้เลยนะครับ เห็นปะ เสื้อผ้าทางแบบทางเขาจะมีความแบบแต่งขาดขาดมีความแบบ ร็อกร็อกแบบเนี่ยเห็นปะ แล้วเป็นผ้าฟอกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น hoodie เนี่ยผมบอกแล้วมันจะมีความเจอร์ซี่เหมือนแบบเอาโลโก้แบบสโมสรฟุตบอลหรืออะไรอย่างเงี้ยมาแปะด้วยนะครับผม นะฮะ โอ้ยอันนี้เป็นสไตล์แบบ ขนมุ้งมิ้ง มีความเป็นหนังๆเลย ราคาจะมีบอกนะครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นเมื่อกี้ hoodie เมื่อกี้ตกตัวละประมาณแบบสามพันห้า นะครับ แล้วถ้าเป็น เอ่อเสื้อยืดที่เมื่อกี้เราจับนะครับ ก็จะประมาณพันสี่ ก็แบบ ไม่ได้แพงนะราคาแบบ เสื้อผ้ามือหนึ่งได้ความแบบเฟี้ยวฟ้าวด้วย เดี๋ยวเรามาดูราวถัดมาครับ อันนี้จะเป็นกางเกงแบบ ทหาร แต่ดู detail ฮะ ดู detail เขาทำดิ feel เหมือนแบบ สองตัว เฮ้ยเจ๋งว่ะ ใครที่ชอบแบบ dark dark เยอะๆนิดนึงอ่ะ เฮ้ยผมว่ามาจัดได้เลยนะร้านเนี้ย จริง เนี่ย ถ้าเป็นกางเกงนะครับผมก็จะเริ่มต้นประมาณแบบ สี่พันนะเพื่อนๆ คือ detail แบบจัดเต็มมากแต่ตัวของแบบ Cozy Worldwide ที่ทางร้านเขาเอาเข้ามา โอ้ย ผมอยากให้เพื่อนๆดู detail ใกล้ๆครับ ดูครับ ดูวิธีการฟอกของยีนเขา เนี่ย เนี่ยเห็นปะรองเท้าที่เขาแบบนำเข้ามาที่อันนี้รู้สึกจะเป็นมือสองนะครับ ก็ยัง keep concept ของทางร้านนะ ที่มีความแบบ dark dark punk punk เนี่ย New Rock เห็นปะ เนี่ยใครชอบสไตล์พวกเนี้ยผมว่าแบบมาร้านเนี้ยยังไงก็มีเสียตังค์คือแบบ ครบจบร้านเดียวเลยจริงๆนะเนี่ยดูดิ มีทั้งข้อ low ทั้งข้อ high ที่แบบเป็นบูทก็มีนะ เชี่ยแล้วแบบ New Rock ช่วงเนี้ยเมืองนอกคือใส่เยอะจริง กำลังมาเลยอะช่วงเนี้ย หรือจะเป็นแบบ Chelsea boot ก็มีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแบรนด์ที่สองครับ ชื่อแบรนด์อะไรวะ เนี่ยแบรนด์เนี้ยเพื่อนๆผมอ่านไม่ออก
Stick to Sexy So Hard
เออ นี่ครับดีเจของเรานะครับ จบเมืองนอกมา
ตัวนี้เรามีไปแจกที่
เออ
Rolling Loud นะครับไทยแลนด์ที่ผ่านมาครับผมเจ้าของแบรนด์เอาไปแจกให้
อ๋อไปงาน Rolling Loud ด้วยไปแจก
Destroy Lonely ครับ
แจกเลยเหรอครับ
เอาไปชุดหนึ่งครับผม Destroy Lonely สวมหมวกครับ อันนี้ของแบรนด์เดียวกันตัวนี้ครับผมแบรนด์เดียวกันเลย
อ๋อ อ๋อ คือจริงๆแบรนด์นี้โลโก้เขาจะเป็นหัวกะโหลกเหรอ
ใช่ครับผม ชาวเวียดนามคุณภาพดีนะครับผม
เออ ผมว่าคุณภาพดีนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นแจ็คเก็ตหนัง เนี่ยครับดู ปกติปกติเสื้อทรงนี้ก็จะเป็นเสื้อแบบไหมพรมธรรมดานะครับ แต่ดูแบรนด์เวียดนามทำอ่ะ ตกแต่งความวิบวับวิบวับนะครับ แล้วก็มีแบบ หมุดเงินเงินอะไรอย่างเงี้ยเข้าไป นะครับผม ดูดิ ถ้าใครนึกไม่ออกว่าแบบสไตล์เนี้ยคือมันจะคล้ายๆอะไรให้นึกถึงแบบพวก Chrome Hearts อะจะเป็นแบบ สไตล์แบบใกล้ๆ Chrome Hearts เลยฮะมีความแบบเท่ๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นกางเกงแบบ มันเหมือนกางเกง biker เนาะพี่เนาะใช่ป่ะ
ทรงแนวๆนั้นเลย
เออมันเป็นทรงแบบกางเกง biker นะครับ แต่พวกแบบฮิปฮอปที่เป็นแบบแรปๆเขาก็ใส่กันนะ
ครับผมอ่าถ้าเป็นแบบแบบตามกราฟิก artwork เนี้ยครับเขาจะเรียกว่าแนวแนว Style Opium ครับผม
อ๋อ
Playboy Carti
เออ ก็ประมาณหกพันกว่าบาทถึงเจ็ดพันกว่าบาทนะครับเพื่อน
ร้านรถก็ราคาจะลงมาหน่อยแต่ว่าคุณภาพคุณภาพพอๆกันครับผม
อ๋อ
เรานะครับราคาจะอยู่สองพันสามหมื่นบาทก็มีครับ
แล้วเนี้ยครับดีมอ
มอครับอันนี้ก็ดีครับผม
แบรนด์เวียดนามเหมือนกัน
แบรนด์เวียดนามเหมือนกันนะครับ detail ยีนเขาแบบทำสวยนะเนี่ย
ให้แนวแบบว่า casual มากขึ้น
อ่าคือแต่งง่ายขึ้นไม่ได้ไม่ได้แบบเหมือนสองแบรนด์แรกใช่ป่ะที่มีความแบบ
จี๊ดไป
เออจี๊ด มาอันนี้ก็จะแบบถ้าใครแบบเมื่อกี้อาจจะแบบเยอะไปก็นี่อันนี้ได้ป่ะ แล้วแบรนด์ไหนราคาสูงสุดครับพี่
แบรนด์ที่ราคาสูงสุดถ้าไม่รวมพวกมือสอง archive item อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
หรือว่าที่แพงสุดก็น่าจะเป็นพวกโคซี่อะค่ะ
อ๋อแต่ที่เหลือราคาก็จะ drop ลงมาเรื่อยๆแล้วใช่ไหมอย่าง Cozy มันเริ่มประมาณพันกว่าบาทป่ะถ้าเป็นเสื้อยืด
ใช่ค่ะ
จนถึงแบบสี่ห้าพัน
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างอันเนี้ย
อันนี้มันก็จะเริ่มประมาณถ้าเป็นเซ็ตก็จะเป็นสองพันกว่าบาทอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อแต่ราคา rate ก็จะไม่เกินไม่เกินนี้
ไม่ถึง
ไม่ถึงแบบสี่ห้าพันเหมือนแบบ Cozy ใช่ไหม
อ่าไม่ถึง
อืม แล้วอันเนี้ยครับ
อันนี้มาฮูเป็นแบรนด์มาใหม่ค่ะอันนี้เป็นแบรนด์เวียดนามเหมือนกันแล้วก็จะมีพวกเสื้อผ้าผู้หญิงเพิ่มขึ้นมาด้วย
อ๋อ
เช่นพวกแบบว่ากระโปรง สั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
โอเคเลยนะอันนี้ผ้าแบบเป็นผ้าไนล่อนด้วยเพื่อนๆเนี่ย เป็นผ้าแบบไนล่อนนะครับใส่แบบชิวๆแล้วถามนิดนึงครับ ปกติลูกค้ามาเขามาหาซื้ออะไรกัน
ส่วนมากเขาก็จะ
อะไรขายดี
มีแบรนด์ที่เขาอยากซื้ออยู่แล้วแบบพวกโคซี่ก็ขายดีค่ะแต่ว่าพวก
อ๋อ
อันนี้รู้สึกว่า มีคนเริ่มมาซื้อบ่อย แบบว่า
ส่วนมากเขาจะมาซื้อเสื้อยืดกันเหรอ
เสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็มีคนมาซื้อกางเกงเยอะนะคะ
อ๋อแต่หลักๆจะเป็น Cozy Worldwide ที่แบบ
ใช่
ยอดขายดีใช่ไหม
ค่ะแล้วก็มีแบรนด์มาใหม่ชื่ออาแซเป็นแบรนด์เวียดนามเหมือนกันค่ะเพิ่งมาใหม่แต่ว่าก็ขายดี
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เออแต่ตัวเนี้ยคือเด่นเป็นสง่ามาแต่ไกลนะครับคืออันนี้คือของแบรนด์นี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะมัน
อันนี้ของเจ้าของใช่ไหม
ใช่
เชี่ยโหยโคตรโคตรหนักเลยเพื่อนๆอ๋อไม่ได้ขายนะครับเออผมว่าน่าจะใส่ไม่ได้เนาะมันหนักมากเลยอะ
ของแต่งครับของแต่ง ดูจุดเด่นร้านครับผม
เขาบอกว่าอันเนี้ยคือแบบเพิ่งเข้ามาใหม่ นี่ครับ
พวกเสื้อหนังอันนี้ก็จะมีอย่างละตัวค่ะแบรนด์ส่งมาให้อย่างละตัว
อืม
หนังแท้เลย
หนังแท้ด้วยนะครับผมเนี่ย ตัวละประมาณแบบ เจ็ดพันป่ะแปดพัน
ประมาณนั้น
ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถ้าใครชอบนะครับแบบสายแบบแจ็คเก็ตหนังแท้นะครับมาจัดร้านนี้ได้นะครับ นะครับดู detail ส่วนมากแบบ แบบมีหลายๆ layer อะเห็นปะ สอง layer ที่แบบเหมือนใส่สองตัวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผ้าแบบคล้ายๆพวก Balenciaga เลยผ้าเสื้อยืดของแบรนด์เนี่ย ไม่ใช่ Rolex นะครับอันนี้เป็น Relax นะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูรองเท้าบ้างโอ้โหนี่ของอะไรวะ เนี่ยครับ Balenciaga อันนี้เป็นมือสองเนาะ
มือสองค่ะ
แล้วปกติพวกมือสองจะแบบมีอุปกรณ์ด้วยไหมครับพวกพวกรองเท้าหรือว่า
มีค่ะบางตัวก็จะมีพวกกล่องมาให้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อบางตัวก็จะมีบางตัวก็จะไม่มี
ค่ะ
แล้วแต่ใช่ไหม
จะเป็นราวของเอ่อมือสองเหมือนกันค่ะแต่จะเป็นดีไซเนอร์แบรนด์นะคะ อันนี้เป็น Mugler อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืมตรงนี้จะเป็นมือสองเนาะ ครับดูครับ แมทกันออกมาคงจะแบบว่าสะเดาหน้าดูเพื่อน นี่ นี่ครับกางเกงหนังล้วนเลยนะตรงเนี้ย ขนาดหนังเขายังมีความแต่งแบบให้มันขาดขาดเลยลุยๆเห็นปะ เนี่ยครับ
แบรนด์นี้ก็ขายดีค่ะแต่ว่าตอนนี้คือของที่เหลือของแบรนด์นี้ก็คือเหลือแค่บนราวแล้วค่ะเพราะว่าซื้อไปเยอะมาก
ก็คือแบรนด์นี้เนาะ
ใช่ค่ะเออ
ชื่อว่า
เออ เออซิซึมอะไรประมาณนี้ค่ะ
เชลซิซึมนะครับอ่ะเพื่อนๆดูไว้นี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่อ่านนี้นะครับถ้าเกิดใครจำไม่ได้ก็เนี่ยนะครับนี่ ชื่อนี้นะครับ อ๋อเป็น handmade ด้วย เนี่ยขนาด cargo ที่เขาทำก็ยังมีความแบบไม่ได้เหมือน cargo ตามท้องตลาดอ่ะเพื่อนๆดูดิเห็นปะ กระเป๋าข้างก็จะมีความแบบ เอียงเอียงเฉียงเฉียงนะครับ ยังคงต้องมีรูไว้เสมอส่วนมากแบรนด์เวียดนามจะต้องแบบเจาะเจาะรูรูนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์ที่ผมแบบไม่มีนะคือเสื้อผ้าที่บ้านผมแบบมีเยอะนะแต่แบบสไตล์นี้ผมยังไม่มีเลยนะ เนี่ยตั้งใจจะมาแบบมาดูเลยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้แบบดูไปด้วยกันนะครับผมถ้าใครยังแบบ ยังไม่เคยใส่แนวเนี้ยก็สามารถแบบลองเลือกไป match ดูนะครับน่าจะสนุกการแต่งตัวน่าจะสนุกมากขึ้นนะครับผมเพื่อน นี่นะครับนี่คือไฮไลท์ของที่ร้านนี้เลยนะครับผมก็คือแบบ เป็นแบบ shelf ของ Rick Owens นะครับผม นี่นะฮะ แล้วเป็นมือหนึ่งหรือมือสองครับพี่ส่วนมากเป็นมือสอง
เอ่อส่วนมากเป็นมือสองค่ะแต่ที่จับอยู่อันนี้คือมือหนึ่ง
อืม ขอดูคุณภาพของแบรนด์หน่อยครับว่าแบบ พวก high brand นี่เขาทำคุณภาพยังไงนะอันนี้เป็นแบบ bomber jacket นะครับ เชี่ย ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่
นี่ห้าหมื่น
ห้าหมื่นนะครับเพื่อนๆที่ร้านมีผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนไหมครับ <laughs> หยอกนะฮะหยอกนะฮะอันนี้เป็นเวสแต่เป็นแบบสไตล์แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่แนวเนี้ย
เวส
เวสแบบพองๆอ่ะนะ
ครับผม
เออ นี่นะครับไม่ต้องถามราคาครับตัวนี้สามหมื่นสองนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ครับผมเคยมีประวัติกับ Rick Owens นะครับมาก่อนนะครับผมเคยได้มาคู่หนึ่งนะครับซึ่งแม่งเป็นของปลอมนะครับวันนี้ผมก็เลยมาดูเห็นกับให้เห็นกับตานะครับว่าของแท้มันเป็นยังไงนะครับแต่ดีนะครับที่ร้านเขารับผิดชอบนะครับผมก็คืนไปเรียบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ส่วนมากพวกนี้จะมีอุปกรณ์เลยปะหรือว่าแล้วแต่บางคู่
แล้วแต่คู่ครับผมส่วนมาก Rick Owens ที่เห็นเห็นในกลุ่มในไทยนะครับ จะไม่ค่อยมีอุปกรณ์ครับ
อืม นี่นะครับ อันนี้ก็คือแบบ เหมือนทรงเหมือนแวนโอสคูครับแต่เป็นแวนแบบไฮโซนะครับอันเนี้ย อันนี้เป็นหนังนะครับ ตัวนี้หมื่นเจ็ดนะครับไซส์สี่สี่ พี่เพื่อพอมาเห็นของจริงคือแบบแม่งมีพลังมากเลยอะ คือรู้สึกแบบมีพลังของของมันอะ แล้วเป็นแบบเป็นหนังทั้งคู่นะเพื่อนๆเป็นหนังทั้งคู่ถ้าแวนอะโอสคูมันจะเป็นผ้าใช่ไหมแต่เนี้ยเป็นหนัง ของแท้เป็นแบบนี้นี่เองฮะ
ลองใส่เลยนะคะ
แล้วก็ อ๋อนี่ครับนี่นี่ อันนี้ลาโมนป่ะใช่ป่ะ
อ่าครับ Ramones ครับผม
เออ เนี่ยครับผมจับได้ว่ามันเป็นของปลอมเพราะตรงโลโก้เนี่ยนะครับตอนที่คู่ที่ผมซื้อมาใช่ปะวิธีการเดินการเดินจากของปลอมกับของแท้มันจะไม่เหมือนกันครับการ stitching ของด้ายอะไรอย่างเงี้ย ดูของแท้ของการดูของแท้ด้ายเดินนะครับ มันจะมีความหนามันจะมีความคู่ ของปลอมมันจะเป็นแบบด้ายเส้นเล็กๆบางๆอ่ะเพื่อนๆโอ้โหอันนี้ detail รองเท้าคือแบบจัดจ้านมากอ่ะคือเหมือนเอา เหมือนสตั๊ดแต่ก็ไม่ใช่ เนี่ยดูดิ แล้วก็มีความแบบเคลือบคาราเมลนะครับเพื่อนๆ เชี่ย detail คือแบบโหดจัดอ่ะ อันนี้ใส่ไปเรื่อยผมไม่แน่ใจว่ามันจะแบบมันจะสึกประมาณไหนอะไรเงี้ยสึกปะ สึกใช่ไหมสึกนะครับ แต่คู่นี้อยู่สงนอยู่ราคาประมาณสามหมื่นบาทนะครับเพื่อนๆ นี่แจ่มว่ะ เนี่ยครับโอ้โห เนี่ยครับ Rick Owens นะครับ มีสี่สองด้วย แล้วเดี๋ยวให้น้องเขาฝากร้านสักนิดนึงนะครับว่าร้านแบบอยู่ตรงไหนเปิดวันไหนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคค่ะร้าน Human hideout นะคะ อยู่ตรง บี ที เอส สะพานควายแล้วก็เดินมาประมาณ สองร้อย เมตรอะไรอย่างนี้ถึงค่ะ เอออยู่ซอยอินทามระห้าค่ะ อยู่ข้างบนร้านกาแฟ เลส บี เค เคค่ะ
อ่า
ก็ เปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมงครับ
อ่าบ่ายโมงถึงสองทุ่มค่ะ
อ๋อนะครับถ้าใครมาไม่ถูกนะครับเปิด Google Map ได้ครับ Map ตรงนะครับแล้วก็ ฝากไว้ด้วยครับ ร้านเขามี ไอ จี ด้วยนะครับผมถ้าใครแบบไม่สะดวกมาก็คือสั่งผ่าน ไอ จี ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะรับ pre-order เลย
โอเค รับ pre-order ของด้วย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เวียดนามใช่ไหม pre-order พวกอะไรบ้าง
ใช่ พวกเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ได้หมดเลยค่ะ
อ๋อ โอเคครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ Human hideout
ค่ะ
ลาไปแล้วครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ